ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นายเดชาศรีรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนสังคมพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ผลของการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนได้ปรับปรุงพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยได้มีการประชุม พี แอล ซี คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อกำหนดทิศทางและเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียน กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะของผู้เรียนให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง นโยบายและจุดเน้น หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน และสถานการณ์ในปัจจุบัน ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และนำไปใช้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า และให้ครูดำเนินการจัดการเรียนรู้ และการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน โรงเรียนมีคู่มือการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตร หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ส่งเสริมและพัฒนาครูทุกคน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูทุกคนออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เลือกและผลิตสื่อ จัดประสบการณ์ด้วยการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุนพัฒนา และการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสมกับวัย และพัฒนาการของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาสื่อ และมีนวัตกรรมของตนเอง และรายงานผลการนำมาใช้การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ การกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยกำหนดปฏิทินการนิเทศเป็นรายสัปดาห์ โดยเน้นการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนางานรูปแบบการนิเทศ และจัดทำระบบการประกันภายในสถานศึกษา ให้เป็นปัจจุบันที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา พร้อมรับการประเมินจากบุคคลภายนอกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หนึ่งจุดหก โรงเรียนได้กำหนดให้ครู ได้ทำการศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียน และส่งเสริมให้ครู ได้จัดทำการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาของนักเรียนรายบุคคล และให้การสนับสนุนแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาของครู บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารทั่วไป ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานบุคคลที่เป็นรูปธรรม สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบหรือคู่มือสารสนเทศ และแผนการปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรม ไอ ซี ที และกิจกรรมอื่นๆ ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบระบบช่วยเหลือผู้เรียนที่หลากหลาย และนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา มีแผนพัฒนาการปฏิบัติการประจำปี สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการพัฒนาได้แก่ บริบทโรงเรียนร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย โรงเรียนมีความเข้มแข็งด้านวิชาการชุมชนและงานจิตอาสา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามและประเมินผล นวัตกรรมครู และผู้บริหารสถานศึกษา มีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำไปปรับปรุง ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ด้านผู้เรียน นักเรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน อยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ แปดสิบห้า สอง นักเรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับดีร้อยละ แปดสิบสอง สาม นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับดีร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ด้านครู โรงเรียนได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในหัวข้อเรื่อง การประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยการทำข้อตกลงการปฏิบัติงานจำนวน แปด ชั่วโมง ณ ห้องประชุมโรงเรียนนาขามวิทยา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ให้ครูทุกคนเป็นผู้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นบทบาทเป็นโค้ชร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านสถานศึกษา โรงเรียนจัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะดังนี้ ด้านดนตรี จัดตั้งวงดนตรีพื้นเมือง ด้านกีฬา จัดกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ และหลังเลิกเรียนให้นักเรียนฝึกซ้อมกีฬาตามที่ตัวเองสนใจ และตั้งทีมฟุตบอลของโรงเรียน ด้านอาชีพ ฝึกกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า โครงการโรงน้ำดื่ม โครงการขยะรีไซเคิล โครงการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม โรงเรียนมีความปลอดภัย ร้อยละ หนึ่งร้อย สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนสังคมพัฒนา ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาผลการทดสอบ ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โดยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมสอนเสริมศักยภาพผู้เรียน กิจกรรมสอนเสริมเติมเต็มเตรียมพร้อมสู่ เอ็น ที ป สาม และ โอ เน็ต ป หก โดยวิธีการให้ครูทบทวนและเสริมแนวข้อสอบ การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานให้กับนักเรียน เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในวิชาที่เรียน และสนุกกับการเรียน และให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน รักษาและเสริมสร้างวินัย โดยยึดหลักปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล คือยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส และหลักการมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลาและอุทิศตนต่องาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุตสาหะวิริยะ กระตือรือร้น ใช้กำลังสติปัญญาในการบริหารงานให้ไปสู่ความสำเร็จ ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของผู้ร่วมงาน ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใยความเอื้ออาทรต่อครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ในการดำรงชีวิต ข้าพเจ้ายึดหลักในการครองตน ตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดำรงชีวิตได้ยึดหลักตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่มีอคติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดคนหนึ่ง ให้เกียรติต่อทุกคนเสมอภาคกัน ข้าพเจ้า นายเดชา ศรีรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนสังคมพัฒนา ผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ไว้ณโอกาสนี้